สะพานตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นสะพานไม้เป็นสะพานแขวน ค่ะ แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นสะพานปูน เปลี่ยนเป็นสะพานปูนได้ประมาณไม่กี่ปีน้ำท่วม มันก็กลายเป็นสะพานหัก มันจะหักตรงกลาง ใช่ค่ะ มันจะหักตรงกลางเลยเรียกว่าสะพานหัก แล้วก็มาซ่อม ได้งบมาซ่อมก็เหมือนกับ มาแค่มันยกขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้มันหัก แล้วพอมาเอาขึ้นเสร็จน้ำท่วมอีก มันก็หักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ2 ครั้ง ตายอยู่ตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็ไปตายฝั่งนั้นคนหนึ่ง เทศบาลก็เลยต้องปิดมาประมาณปีกว่า ก็ยังไม่ได้สร้างค่ะ แล้วก็มีงบมาว่าจะสร้าง แต่ทำได้ไม่กี่เดือน ก็ปิดอีกเป็นปีค่ะ พวกเราถึงมารวมตัว เพราะว่าเราลำบากก็ออกไปตรงนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอ แล้วก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดค่ะ แล้วก็เป็นตลาด ชุมชนของเราต้องอ้อมไกลแล้วก็เพิ่งมาได้สะพาน เพราะว่าบารมีของท่านค่ะ ที่มาช่วยพวกเรานะคะ เราจึงได้สะพานนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับโอเคครับ ครับขอให้มีความสุขกันนะ
ค่ะ
ว่า
อยากได้รูปด้วยค่ะอยากได้รูปได้นั่นเด้
จ้า ในนามตัวแทนของชุมชนหินเรือแล้วก็ชุมชนค่ายลูกเสือนะคะ ขอ กราบขอบพระคุณท่านที่ช่วย
ครับ
สนับสนุนสะพานให้พวกเราที่
ได้เดินได้เที่ยว
ได้ เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็เกิดประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ
ครับ ผมเป็นผู้แทนนะฮะ ก็ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชน ตรงทั้งประเทศนะ ที่ผ่านมานี่ก็ มาขอบคุณเยอะเลยช่วงนี้ ภูขอนแก่นนะโกงสหกรณ์ออมทรัพย์ไป400 กว่าล้าน นี่เราก็ยึดคืนได้หมดนะเป็นสสแล้วนะเราก็ดำเนินคดีมาพอยึดเงินคืนได้ก็ได้คืนกันใช่ไหม เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยที่บางละมุงนะ ก็มีปัญหาเรื่อง เขาอยู่ที่ตรงเนี้ย แล้วที่ดินมาออกน3 กทับใช่ไหมเขาก็เลยขอน้ำไฟไม่ได้พอมาถึงเราก็เอ้ยทำไมไม่ได้ล่ะถามไฟฟ้าไฟฟ้าบอกเจ้าของที่ต้องอนุญาต ใช่ไหมผมถามว่าทำไมเข้าไปในเขตป่าได้อ่ะเขตอุทยานได้ล่ะก็บอกเจ้าของที่ตรงนี้แล้วนี่คุณที่ดินคุณไม่อนุญาตเหรอ นะมันก็เลยรับไปเป็นไงบอกไอ้พวกเนี้ยนะ อยู่ในที่ดินนี้มาหลายปีแล้ว สามารถครอบครองปรปักษ์ได้ <laughs> ก็เลยได้มาร้องเฉยๆก็เลยได้ที่ดินด้วยนะเป้าหมายเขาขอน้ำฟอไฟอย่างเดียว ก็เลยได้ที่ดินด้วย แล้วพอได้ที่ดินปุ๊บมันก็ได้น้ำไฟ <laughs> อะไรต่างอินเน็ตหมดเลย
อันท่านคะ
นะครับ
อยู่ในโทรทัศน์
ขอ อนุญาต
ตัวจริงหล่อนี่กว่าในโทรทัศน์เยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ที่เรานี่ประชาชนนี่เราอายุ60กว่าแล้วนี่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่เขาเจ้าจับด้านเขียนหนังสือบ่เป็นด้านไม่มีขับขี่นี่ เสียพันสองพันเสียจังไหนข้าอยากหู้เรื่องนั่นนี่เนี่ยอยากหู้เรื่องนั่นนี่น่ะ
รู้เรื่องไง
เอาหู้เรื่องว่าถือจับไปเพราะเขียนหนังสือก็บ่เป็นใบขับขี่ก็บ่มีไปสอบก็บ่ให้สอบ
อ๋อ ครับ
เสียจังไหนคะ
อ๋อเขาไม่รู้หนังสือ
60กว่าปีแล้วมันสิมีจังไหนหนังสืออ่านก็บ่ได้ถ้าบ่ใส่สีตา เฒ่าแล้วกินแต่เงินผู้เฒ่าเด้อค่ะ
เสียเงินล่ะ
แม่นบอก
นี่เท่าแล้วนี่เท่าเปล่า
โอ้บ่เฒ่าค่ะบ่เฒ่า นะคะพิจารณาแน่ยกเว้นให้เป็น
เหมือนนายกอบจที่เนี่ย ตัดถนนเข้าไปในป่า
อืม
นะเขาร้องไปผมเรียกมาซัก ผมไม่รู้ครับ
อืม
ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้อย่างเงี้ย ตายเลย นายกอบจที่เนี่ย
ไม่รู้ใช่ไหมมีแต่ไม่รู้
ชื่ออะไรกิตติโยหะอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยใช่ไหมไม่รู้
ไม่รู้เลยเนี่ย ตัดเข้าไปในป่าเนี่ยสมมตินั่นเป็นป่าใช่ไหม
ทำถนนค่ะทำถนน
ใช่ทำถนนรู้เหมือนกันใช่ไหม
ลูกป่าค่ะ
เห็นไหมทำไมไม่จับอ่ะ
ดูเสาไฟนี่เด้อ
เดี๋ยวก็ต้องส่งไปดำเนินคดีหมด
นั่นเด้อเสา
สรุปนะเดี๋ยวลานะ เอานะลานะ เดี๋ยวไปนครสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกเสรีค่ะ